น้ำตกแม่สุรินทร์ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนถ่ายจาก จุดชมวิว อุทยานแห่งชาติ น้ำตกไหลมาจากซอกหลืบเป็นใกล้ๆลำธาร ตกใส่เบื้องล่างกระแทกซอกก้อนหิน ก้อนใหญ่นี่เป็นร่องไปเลยครับ กระแทกด้วยความแรงมหาศาล เป็นร่องลึก น้ำปล่อยน้ำพุ่งกระจายไปทั่ว เสียงดันสนั่นป่า แทกก้อนหินอันนี้ น้ำตกแม่สุรินทร์ครับ ไหล นี่ ลำน้ำสูงอย่างน้อยก็100 เมตรนะครับ ไหลจากซอกหลืบ นี่ครับ แค่ลำธารไหลลงมาจาก หน้าผา ลงสู่เบื้องล่าง ความสูง อย่างน้อย100 เมตร ตกใส่ กระแทกก้อนหิน นี่ พลังมหาศาลน้ำตกแม่สุรินทร์ ไหลมาจากซอกหลืบอันนี้นะครับไหลตรงนี้ครับ น้ำตกแม่สุรินทร์ครับ น้ำตกที่สูงที่สุดในภาคเหนือ เนี่ย ความแรงของน้ำ น้ำตกแม่สุรินทร์ ในขุนเขา ขุนยวม อำเภอขุนยวมครับ อยู่ใกล้ๆกับทุ่งบัวตองนะห่างไปก็9 กิโลเมตรนะฮะ น่ามาเที่ยวครับ